หนึ่งสองสาม
ว้าวสวัสดีจ้าอิหล่าสไมล์มาแล้วมาได้ไปไวมาได้ไปวานมาได้สำนักทำไมแต่เห็นแนวเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีทางแฟนเพจอิหล่าสไมล์และก็ทางช่อง YouTube อิหล่าสไมล์นำเด้อจ้ามื้อนี้อิหล่าสไมล์มากับแม่กุ้งสองคนจ้า แล้วก็อิหล่าสไมล์ก็มาในชุดเจ้าหญิงงามขนาดเลยจ้า มื้อนี้ต้องเป็นวันพิเศษจ้ามาในบรรยากาศสีเขียวๆท้องทุ่งบ้านเฮาแต่ว่าเป็นวันพิเศษของอิหล่าสไมล์จ้า เป็นวันหยังน้อจ้า
วัน Happy birthday to you วัน Happy birthday to you
เป็นวันอีหยังน้อ Happy birthday to you
สิคาถาอยู่ในกล่องนี้แล้ว
เป็นวันเกิดจ้ามื้อนี้
วันเกิดมีมงกุฎใส่อยู่ตรงนี้
ค่ะ จ้ามื้อนี้เป็นวันเกิดของอิหล่าสไมล์ด้วยจ้าครบอายุครบ4ขวบจ้า ครบรอบ4ขวบของอิหล่าสไมล์ทางคุณแม่ก็ได้หาเค้กสวยๆมาให้อิหล่าสไมล์ เพิ่นอันชอบเจ้าหญิงก็ได้หาเค้กสวยๆแล้วก็มีทางของขวัญของปาย FC เพิ่นส่งมาให้นำเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาเบิ่งเค้กแล้วก็มาแกะของขวัญให้อีหล่าเนาะจ้าอยากเห็นเค้กไหมจ้า
อยากแล้วจ้า
เดี๋ยวเอาขออนุญาตเอาเค้กเข้ามาวางด้านหน้าเลยนะจ้า มาแล้วจ้า สวยงามขนาดเลยจ้า เดี๋ยวแม่ขอเก็บกันเด้อ
เขาแกะยังสี่บ่
จ้า
เขามัดโบ
เป็นเค้กสีชมพูเป็นโบสวยๆเลยจ้า
นี่ค่ะมันเป็นดอกไม้
เค้กมงกุฎจ้า
เค้กมงกุฎ
แกะยังไงนะแกะตรงนี้
เขาแกะตรงนี้
เปิดเลยป่ะจ้า
จ้า
จับน้ำกันเลยค่ะหนึ่งสองสาม
ว้าว
ว้าวงามป่ะจ้า
งามจ้า
ชอบป่ะจ้า
ชอบจ้า
มาแล้วจ้าเค้กมงกุฎเจ้าหญิงของอิหล่าสไมล์น้อยจ้ามื้อนี้เพิ่นก็มาในชุดเจ้าหญิงนำเด้อจ้า อิหล่าสไมล์ครบจักขวบแล้วจ้าบอกท่านผู้ชมแหน่
4 ขวบ
4ขวบเฮ็ดมือจังไดค่ะ ครบ4ขวบเดี๋ยวอิหล่าสไมล์เอาเทียนไปปักบนเค้กเลยนะจ้าเดี๋ยวเรามาร้องเพลง Happy Birthday กันเนาะ
จ้า
อิหล่าสไมล์ร้องเพลง Happy Birthday เป็นบ่จ้า
เป็นจ้า
มาเรามาร้องเพลง Happy Birthday ไปพร้อมๆกันเนาะจ้า
ลืมใส่ไฟ
ลืมใส่ไฟ เดี๋ยวไปจงขอใส่ไฟกันนะจ้า เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาร้องเพลง Happy Birthday กันนะจ้า ท่านผู้ชมร่วมอวยพรให้กับอิหล่าสไมล์นำในด้าจ้าเพื่อเป็นสิริมงคลให้อิหล่าสไมล์อายุครบ4ขวบจ้า1 2 3
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
แม่ก็ขอให้อีหล่าสไมล์สุขภาพแข็งแรง เรียนหนังสือเก่งๆ เป็นคนหูผู้ดี แล้วก็เป็นที่รักของทาง FC เป็นที่เอ็นดูของทางพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน แล้วก็ขอให้มีคนติดตามอีหล่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นที่รัก แล้วก็อยู่ดีมีแฮงบอกนอนสอนง่ายเด้อลูกเด้อ มีความสุขหลายๆเด้อจ้า
จ้า
สาธุ เอาเลยค่ะ เย้ ตาตบมือให้สไมล์เลยจ้า แม่ขออนุญาตใส่มงกุฎให้เจ้าหญิงนะจ้า
จ้า
โอ้มงกุฎเจ้าหญิงก็สวยแท้ ยังก็น้องไม้ที่ชอบเจ้าหญิงจ้ะ
มันสวยจ้า
โอ้สวยมากเลยอ่ะโอเคจ้ะมา
พ่อแม่พี่น้องจ้ามากินเค้กน้ำอีลาจ้า
แซ่บบ่จ้า
แซ่บจ้าสมัยขอปอนแม่จุงด้วยจ้า
จ้า แซ่บหลายๆจ้าแซ่บบ่จ้า
แซ่บจ้า
<laughs> จ้าสำหรับเค้ก ปอนนี่เด้อจ้าเด้อกะมาจากร้านเค้กเลิฟเชียงรายเด้อจ้าเพิ่นก็ได้ทำเค้กงามๆให้กับอีหล่าสไมล์งามหลายๆเลยจ้าทางร้านเพิ่นก็จัดทำให้โดยเฉพาะเลยเด้อจ้าบ่ว่าสิเป็นทางซื้อแล้วก็ทางลายเค้กมงกุฎเด้อจ้าเป็น
อันนี้มันกินได้บ่
จ้ากินได้ค่ะเป็นทั้งเค้กมงกุฎเพิ่นว่าอีหล่าสไมล์ชอบก็เลยจัดให้ในมื้อนี้
อีหลาอิ่มแล้วจ้า
เอาน้ำมาจ้า
เอาจ้า
จงขออนุญาตเก็บเค้กก่อนนะจ้า อีหล่าสไมล์เดี๋ยวเรามาแกะของขวัญจากป้า FC บ่ค่ะ
จ้า
นี่จ้า ขอบพระคุณกล่องของขวัญส่งมาให้อีหล่าสไมล์จากคุณป้าพรทิพย์ส่งมาจากกรุงเทพได้จ้าเอ็นดูอีหล่าได้ส่งของขวัญวันเกิดมาให้อีหล่าในปีนี้จ้าคุณแม่ขออนุญาตแกะก็ได้จ้าแกะเลยบ่จ้าสไมล์
จ้า
แม่แกะเลยได้ค่ะ ของขวัญสิเป็นอีหยังเนาะ
มอเมนมันเป็นของเล่นบ่
แม่นบ่ล่ะเดี๋ยวมาแกะเบิ่งกันนะจ้าเนาะ
มันเป็น เค้กบ่ละวันนี้
ขอแป๊บนึงเด้อจ้า
ว้าว
เป็นอีหยังเนาะแทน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  เปิดเลยค่ะว้าว ช่วยหากล่องค่ะ ตุ๊กตา นี่ ตุ๊กตา3ตัวเลยนะจ๊ะของขวัญจากคุณป้าพรทิพย์ส่งให้หลานสมัย มีพวงกุญแจน้ำจ้ะนี่ ตุ๊กตาสวยๆนะจ๊ะคุณแม่ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้เด้อ จ้า คลิปนี้ก็มาในคลิปวันคล้ายวันเกิดของอิหล่าสไมล์ในวันที่ 19 เมษายน อายุครบ 4 ขวบจ้า ทางแฟนเพจก็ได้ส่งของขวัญมาให้ แล้วก็ได้มากินเค้กงามๆ เป็นเค้กเจ้าหญิงใส่มงกุฎจากทางร้านเค้กเลิฟเชียงราย ได้ทำมาให้อีหล่างามๆ จ้า วันนี้อีหล่าสไมล์มักบ่จ้า
มักจ้า
จั่งใดก็ขอให้ทางแฟนเพจเด้อจ้าเด้อ ร่วมอวยพรให้อีหล่าสไมล์เพื่อเป็นสิริมงคลให้อีหล่าสไมล์แหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้อีหล่าสไมล์กับแม่กุ้งขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อน ให้อีหล่าสไมล์ปิดคลิปจ้า
ขอบคุณจ้าที่เข้ามาเบิ่งอีหล่า ฝากติดตามอีหล่าสไมล์แหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า